สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกุมท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะท่านใดที่เกิดในลัคนากุมท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะชาวราศีกุมทุกท่านคะ ในช่วงวันที่ 1-15 พฤศจิกายน 2568 ช่วงนี้การงานการเงินของท่านเป็นยังไงกันบ้างนะคะช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ท่านจะมีเรื่อง ราวน่ายินดีเกี่ยวกับอะไรเกิดขึ้นมารับฟังกันได้เลยนะคะในเรื่องของการงานนะคะชาวราศีกุมก่อนอื่นอันดับแรกเลยนะคะอยากจะขอเตือนนิดนึงในช่วงนี้ถ้าท่านจะตัดสินใจอะไรก็ตามให้ท่าน คิดวิเคราะห์แยกแยะคือพูดได้ง่ายอย่าเชื่อข่าวที่ได้ยิน อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่เห็น ถ้าท่านจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้ท่านจะต้องคิดให้เยอะๆคิดให้นานๆ คิดให้ละเอียดรอบคอบและรัดกุมให้หาคนช่วยคิดช่วยตัดสินใจด้วยยิ่งจะเป็นการดีเพราะอะไรเพราะว่าระวังข่าวลวงระวังคนหลอกให้เสียเงินหลอกให้ลงทุนระวังโดนเอารัดเอาเปรียบในเรื่องของการ ในเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้นะคะระวังการตัดสินใจโดยเฉพาะท่านใดที่กำลัง คิดที่จะนำเงินไปลงทุนอะไรก็ตามอย่าทำตามกระแส สิ่งที่ท่านจะลงทุนถามว่าลงทุนได้ไหมได้แต่ท่านจะต้องลงทุนในสิ่งที่ท่าน ได้หาความรู้เรียนศึกษา หาความรู้มาดีแล้วพร้อมแล้วที่จะลงทุนได้ให้ค่อยๆทำค่อยๆเริ่มต่อมานะคะชาว ราศีกุมเป็นช่วงที่ท่านจะมีการจบจากสิ่งเก่าๆเดิมๆได้ริเริ่มสิ่งใหม่ๆสิ่งใดก็ตามที่เคยทำให้ท่านมีความรู้สึกว่าวิตกกังวลใจเริ่มขาดความเชื่อมั่นในสิ่งนั้นท่านจะตัดใจได้นะคะเรื่องราวเหล่านั้นจะจบลง และต่อมาท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆด้านการทำงานเพิ่มท่านใดที่ทำงานประจำหรือแม้แต่ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามจะมีเรื่องที่ทำให้ท่านนั้นอึดอัดใจมีเรื่องให้คิดอยู่บ้างแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ จะมีทางแก้ทางออกทุกๆปัญหาท่านจะแก้ไขได้แต่ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องให้ท่านคิดมีเรื่องให้ท่านต้องห่วง มีเรื่องให้ท่านต้องกังวลใจ ทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว ฉะนั้นเราจะต้องไม่เดินตามอารมณ์นะคะ รู้เท่าทันความคิดของตัวเอง เมื่อใดก็ตามที่มีความรู้สึกว่าอ่ะเริ่มคิดมากละ เริ่มวิตกกังวลใจละ หาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายให้เวลากับตัวเองนะคะ เพราะท่านเป็นคนที่เก่งในเรื่องการทำงาน ทุกๆปัญหาแก้ไขได้ และที่สำคัญนะคะ เป็นคนที่ทำงานเก่งผู้หลักผู้ใหญ่จะชื่นชม บางท่านนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ ได้รับผิดชอบโครงการโครงงานใหญ่ๆ หรือว่าได้เริ่มต้นทำในสิ่งที่อยากทำ สำหรับช่วงครึ่งเดือนแรกมันจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมภ์ในเรื่องของการงานนะคะ มันจะมีเรื่องราวน่ายินดีเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมภ์ ถ้าท่านกำลังรอคอยข่าวอะไรก็ตาม ข่าวนั้นจะเข้ามา และบางท่านนะคะ จะได้เดินทาง มีเกณฑ์การเดินทาง บางท่านจะได้เดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดน บางท่านอาจจะมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายที่ทำงาน ย้ายบ้าน ย้ายที่ทำงาน ย้ายที่อยู่อาศัย ย้ายงานเปลี่ยนงานก็มีด้วย แต่ทุกสิ่งทุกอย่างถ้ามีคำว่าย้ายเกิดขึ้น จะเป็นการโยกย้ายที่ทำให้ท่านนั้นดีกว่าเดิม เจริญก้าวหน้ากว่าเดิมนั่นเองนะคะ คำว่าโยกย้ายอย่าได้วิตกกังวลใจไปเลยค่ะ คำว่าปรับเปลี่ยนโยกย้ายท่านจะได้สัมผัส แต่การปรับเปลี่ยนในช่วงครึ่งเดือนแรก จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ท่านเป็นคนที่จิตใจดี มีจิตใจที่เมตตา อบอ้อมอารีต่อผู้อื่น ระวังอย่างเดียว ระวังการช่วยเหลือคนอื่นทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวนะคะ ช่วงนี้ระวัง หลอกให้ลงทุนนะ ระวังหลอก ให้ทำงานร่วมกันแล้วพอถึงเวลาได้เงินนะคะ เขากลับหักค่านั่นค่านี่โดยที่ไม่แจ้งให้ทราบล่วงหน้า ท่านจะต้องพูดคุยรายละเอียดเรื่องงาน ถ้าท่านจะทำงานร่วมกับใคร หรือจะรับงานต่อจากใคร จะรับงานจากลูกค้า จากใครก็ตาม ท่านจะต้องคุยให้ชัดเจน ระวังจะเจอกับงานยาก งานมีปัญหา แต่เจ้าของงานไม่แจ้งให้ท่านทราบล่วงหน้า ด้วยความไว้ใจนะคะ ท่านไว้ใจเขา แต่เขามักจะจ้องที่จะเอาเปรียบ ฉะนั้นอย่าเชื่อใจคนง่าย คุยรายละเอียดทุกเรื่องให้ชัดเจนนะคะ ต่อมาในเรื่องของการเงินของชาว ราศีกุมภ์ ชาวราศีกุมภ์ท่านจะมีโชคลาภด้านการเงินนะคะ จะมีคำว่าได้ การเงินไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายทำงานบริการต่างๆ รับงานอิสระฟรีแลนซ์ ซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยน แม้แต่ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดนะคะ ท่านเป็นคนที่คุยเก่งพูดเก่ง มักจะประสบความสำเร็จเรื่องการพูดคุย พูดคุยเป็นเงินเป็นทอง ท่านใดที่ทำอาชีพที่ยกตัวอย่างมาตั้งแต่ข้างต้น เงินของท่านจะไหลเข้ามาดี มีโอกาสได้หยิบจับเงินจำนวนเยอะๆด้วยนะคะ น่ายินดีด้วยนะ แต่จะเหนื่อยหน่อย เพราะว่า ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะคะเป็นช่วงที่การเงินของท่านเป็นลักษณะ เงินหมุนเข้ามือซ้ายออกมือขวาแต่ท่านจะโชคดีตรงที่ว่า ท่านมีดวงได้สิ่งของมีดวงได้ในสิ่งที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ มันจะมีเรื่องใจฟูเรื่องราวน่ายินดีเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมเกี่ยวกับการเงินนะคะท่านใดที่กำลังตั้งใจเอาไว้ว่าจะดำเนินการขอกู้ขอยืมเงินกับสถาบันการเงินทำได้เลยจะสำเร็จท่านใดที่กำลังรอคอยข่าวเกี่ยวกับบ้านและรถทรัพย์สินราคาแพงๆจะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะบางท่านจะได้ คือได้ใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องราวที่เกี่ยวกับบ้านซื้อบ้าน ตั้งใจที่จะซ่อมบ้านก็ได้ซ่อมบ้าน จะได้เดินทางไปยังสถานที่ที่ท่านอยากไปนะคะได้รับ การช่วยเหลือจากคนอื่นเรื่องเงินเงินทองทองด้วยเช่นเดียวกันมันจะมีเรื่องราวน่ายินดีเกิดขึ้นถามว่าอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงบ้างได้หรือไม่ถ้ามีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะแต่อย่าเสี่ยงเยอะนะ เพราะว่า ถึงแม้ว่าท่านจะได้มาแต่ก็ได้มาไม่มาก แต่หากท่านนะคะอยากจะหาเงินจากตรงไหนทำให้เต็มที่ท่านจะได้เงินนั้นมามันจะมีเรื่องฟุกเรื่องราวที่คาดไม่ถึงเกี่ยวกับการเงินถ้าเมื่อใดก็ตามนะคะการเงินของท่านเริ่มที่จะมีปัญหา ท่านจะมีวิธีหาเงินมาใช้จ่ายท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆด้านการหาเงินเพิ่มเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะโชคดีไม่มีคำว่าเงินขาดมือมีแต่จะมีให้ใช้จ่าย คล่องตัวกว่าช่วงที่ผ่านมาระมัดระวังการช่วยเหลือคนอื่นก็พอ ขอเตือนอีกอย่างหนึ่งนะคะท่านใดที่กำลังจะซื้อสิ่งของดูให้ดีๆนะระวังจะได้ของไม่ตรงปกเพราะท่านมีดวงจะเสียเงินในส่วนที่ไม่สมควรจะเสียเช่นซื้อสินค้าแล้วไม่ได้สินค้าได้สินค้าไม่ตรงปกหรือให้ใครกู้ยืมเงินไปแล้วเขาไม่คืนเงินนั่นเองนะคะ ในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดเป็นคนที่มีเสน่ห์และเนื้อหอมนะพลังงานในตัวท่านจะดึงดูดให้คนเข้ามา ขึ้นอยู่กับว่าท่านนั้นจะปิดกั้นตัวเองหรือเปิดใจเท่านั้นเองนะคะสำหรับท่านใดที่มีคู่และแต่งงานแล้วชีวิตคู่ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีนะคะจะมีรายจ่ายแปลกๆเพิ่มเข้ามาในครอบครัวนะจะได้ใช้จ่ายเงินไปเกี่ยวกับบ้านและครอบครัวมีเรื่องราวน่ายินดีเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกสุขภาพร่างกายระมัดระวังอาการความเครียดสะสมนอนไม่ค่อยหลับปวดหัวบ่อยระวังไมเกรนกำเริบระวังความดันกำเริบขออวยพรให้ชาวราศีกุมภ์ทุกท่านเฮงๆปังๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ